ไม่คิดว่านานๆมันจะออกบางครั้งคิดว่าจะเอา1 คะแนนที่ไหนได้
โอ้ยคนสวยยืนบัง
เงียบ
อ้าวนิ่งเลย
เฮ้ยช่วยกันร้องด้วยนะ
ไม่เอาเก็บไป
เพลงนี้นะครับก็อยากจะให้มอบให้อาจารย์ไอ้ครูคนนี้นะครับ ก็อยากขอบคุณนะครับที่ครูได้
ดูแลพวกเราตลอดเทอมนี้
ดูดาเกี่ยวเข็น
ถึงแม้พวกเราจะทำอะไรผิดไปบ้างเราก็
ขอโทษนะครับ รักครูครับ คุณครูนี้ one two three
คุณต้องร้องได้ไหม
ครูเหนื่อยไหม ที่ยังทนกับคนไม่เอาสาร
เอา
ครูเบื่อไหม ที่ยังยอมให้คนไม่ได้ความ
ไม่เบื่อ
ขอโทษจริงๆที่ฉันทำให้เหนื่อยใจ
ยกโทษให้
ฉันยอมรับฉันไม่ใช่คนดีสักเท่าไหร่ ฉันพอรู้ก็ที่ทำให้เธอยิ่งน้อยไป แต่ยังทนอยู่ยังเหมือนเดิมไม่ไปไหน ขอบคุณจริงๆที่ครูยังรัก ไม่เคยเปลี่ยน ถึงฉันจะดีจะเลวขนาดไหนแต่คนอย่างฉันก็คงจะขอ รักเธอตลอดไป ให้คุ้มที่ครูได้ไว้ใจตอบแทนวันนี้ที่ฉันมีครู คนอย่างฉัน ให้มันดีกว่านี้ก็ลำบากแต่นับจากนี้ฉันจะดีกว่านี้ฉันรับปาก
ดีจังเลย
อยากเห็นเท่าไรจะขอทำให้สุดใจ
สัญญานะคะ
ขอบคุณจริงๆที่เธอยังรัก ไม่เคยเปลี่ยน ถึงฉันจะดีจะเลวขนาดไหนแต่คนอย่างฉันก็คงจะขอ รักเธอตลอดไป ให้คุ้มที่คุณได้ไว้ใจตอบแทนวันนี้ที่ฉันมีคุณ
เป็นเพลงที่เข้ากับเหตุการณ์เลยเนาะแต่มันแปลงเท่านั้นเองเนาะ
จริงที่ครูยังรัก ไม่เคยเปลี่ยน ถึงฉันจะดีจะเลวขนาดไหนแต่คนอย่างฉันก็ยังจะขอ รักครูตลอดไป
ขอบใจจ้า
ให้คุ้มที่ครูได้ไว้ใจตอบแทนวันนี้ที่ฉันมีครู
ดีใจมากเลยขอบคุณมากเลย ขอบใจนะคะในความปรารถนาดีในความตั้งใจ ที่จะทำให้ครูเนาะก็ดีใจนะคะแล้วก็ ครูเคยพูดหลายครั้งแล้วว่า I am always your teacher not your ex teacher โอเคเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอกันเราก็ยังเป็นครูเป็นศิษย์กันครูไม่เคยชอบบอกว่าครูเก่าครูเก่าเราคนนี้ครูเก่าเราครูไม่มีคำว่าครูเก่าใช่ไหมคะเวลาเป็นครูแม้ว่าเกษียณไปแล้วแก่แค่ไหนเวลาเจอกันกลางทางสมัยก่อนก็เรียกว่าอาจารย์เนาะอาจารย์สุนีอาจารย์สุนีแต่ตอนนี้ก็เป็นครูไปได้ยังไงก็ไม่รู้ นะคะเวลาเจอกันก็ขอให้ทักทายกันครูมีลูกศิษย์เยอะมากเลยนักเรียนครูบอกแล้วนะคะครูพายเรือมาได้35 ปีเพราะครูมีลูกศิษย์35รุ่นแล้วเรียกว่ารุ่นหนึ่งเนี่ยเท่าไหร่อะลูก ปีนี้ครูสอน7ห้องอะ7 5 35ก็300รุ่นละ300คน35 ปีกี่ร้อยเหรอลูก บางคนในห้องเนี่ยพ่อแม่เธอก็เป็นลูกศิษย์ครูรุ่นเธอก็เป็นรุ่นหลานศิษย์หลายคนเลยนะคะครูอาจจะจำไม่ได้ ก็ขอให้ทักทายเธอนะจำครูได้แต่ครูเนี่ยอาจจะจำเธอไม่ได้ตรงที่ว่าเธอเจริญเติบโต เป็นสาวเป็นหนุ่มแต่ครูจะไม่แก่ลงครูจะแก่แค่นี้ เพราะเธอต้องจำครูได้เนาะเวลาครูไปเดินแถวไหนก็ตามแต่ ไปเดินกรุงเทพ แถวสยาม
โอ้โหไฮโซ
มีนักเรียนมาทักทายอาจารย์จำหนูได้ไหมคะครูดีใจมากเลยนะคะที่เขามาทักทายครูบอกครูจำเธอได้แต่ต้องขอโทษนิดนึงว่าบางทีชื่อเนี่ยตอนนี้ครูมี ปัญหากับการจำชื่อนักเรียนแต่ถ้าถามว่าไอ้คนเนี้ยมันอยู่ห้องไหนนั่งตรงไหนเนี่ยครูยังรู้เลยนะว่ามานั่งตรงไหนเวลาครูคุยกับอาจารย์อนิหรืออาจารย์ประภาสิริเราจะพูดถึง4/4อาจารย์ประภาสิริสิเราจะบอกเลยไอ้คนนั้นน่ะมันนั่งริมหน้าต่างไอ้คนนี้มันนั่งตรงนั้นนะแต่ถามว่าชื่ออะไรเนี่ยบางครั้งเราก็ต้องมานั่งคิดเพราะฉะนั้นเวลาครูไม่ได้เรียกเธอชื่อตรงๆแม้แต่อยู่ในห้องเรียนตอนนี้ครูก็มีปัญหาเรื่องจำชื่อนักเรียนเพราะอย่า เมื่อออกไปแล้ว เวลาจะเจอกลางทางอีก5 ปีข้างหน้าเธอถามว่าอาจารย์จำชื่อหนูได้ไหมคะแม่รู้สึกคำถามเนี่ยครูก็ต้องตอบว่าไงนักเรียน จำได้โธ่เธอทำไมฉันจะจำไม่ได้แต่จริงๆแล้วบางทีครูก็จำไม่ได้หรอกนักเรียนก็ทักทายครูก็แล้วกันนะคะแต่บางคนก็ดีมากเพราะรู้ว่าเป็นอย่างไรนักเรียนก็จะมาบอกว่าอาจารย์คะหนูชื่อนั้นชื่อนี้อยู่ห้องนั้นห้องนี้โอ้โหเนี่ยชัวร์ป้าบเลยพอพูดปุ๊บเรารู้เลยนะคะครูพูดกับนักเรียนหลายรุ่นแล้วว่า